โอ้ยไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้วพักก่อนเลยเอ้ย
โอ้โหพี่แค่นี้เหนื่อยแล้วเหรอ
เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวไปหาอะไรดื่มก่อนนะ
เฮ้ยพี่งั้นเดี๋ยวผมขอสั่งน้ำด้วยได้ไหม
ได้
เดี๋ยวขอ soda ขวดหนึ่งนะ
soda อย่างเดียวเนี่ยนะ สั่งน้ำฝรั่งของชอบ
ของชอบผมเหมือนกัน แต่นี่พี่ได้ลองสูตรใหม่ยังเนี่ย
อะไรน้ำฝรั่งก็มีแบบเดียวอะ
นี่
แหม
แบบเดียวอะไรพี่นี่เขามีสูตรใหม่แล้วนี่ไงพี่ soda เนี่ยเพิ่มความซ่าและรสชาติดีให้กับน้ำฝรั่งธรรมดาธรรมดาของพี่นั่นแหละ
โอ้โหง่ายๆนะเนี่ยแค่เติม soda ลงไปไม่น่าเชื่อเลยนะว่า soda เนี่ยจะเปลี่ยนเครื่องดื่มธรรมดาให้เป็นเครื่องดื่มที่น่าสนใจ
บอกแล้วเนี่ยว่าใส่ soda เนี่ยรับรองถูกใจแน่นอน
ถ้าอย่างนี้เนี่ยใส่แก้ว
อีกแก้วเลยนะ
อีกแก้วหนึ่ง
ทุกหยดซ่า soda singha